ได้นะกูแน่
มาอีกแล้วครับคู่นี้ครับ ด้านขวาครับช้างเผือกครับด้านซ้ายครับส.พรพิมลครับ
โอ้200,000เลยบอกก็เร็วครับ นั่น
กำลังเจรจา
นี่
ตู้หางครับ
เฮ้ยเขามาประกาศกล้องเลย
ด้านขวานะครับ
สำนักเลยนะครับ อันนั้นแข้งหางเด้อนะครับ
ช้างเผือกครับ
ตั้งขึ้นแล้วละนะครับตัวเลข 40 90
ด้านซ้ายครับ ส.พรพิมลครับ เทพลักกี้ครับ เมื่อนี้ครับ อยากล้างตาครับ FC ครับ
ลูกพี่เอาทางไหนคนที่ได้ถามลูกพี่ใหญ่หน่อยแม่
แต่ว่าราคาช้างเผือกนั้น 40 90นั่น
ไอ้ลูกพี่เลือกก้อนว่า
ชิงเงิน 200,000 บาทนั่น เปิดแล้วครับราคาตอนนี้ FC เพิ่น สีชนหางกันบ่ รอการเจรจาครับ เพราะว่าเมื่อนั้นเพิ่น ส.พรพิมลแพ้
มวยถูกคู่คนดูถูกใจ มุมแดงให้กับส.พรพิมลนักล่าเดิมพันจากอำเภอเคืองใน
มุมแดงส.พรพิมลครับ
มุมน้ำเงินเสือร้าย จากเมืองอำนาจ
เสือลายจากเมืองอำนาจครับ
ขุนเขาไร้กังวล เดินชนกับไอ้หมัดทรพี
ขุนเขาอะไรกังวลเดินชนกับไอ้มัดทรพี ขุนเขาอะไรกังวลช้างเผือกครับไอ้มัดทรพีคือส.พรพิมลครับ
ไปแล้วไป สมอง ไปแล้ว
ว้าวไป
ไปหลายแล้ว
ไปแล้วประมาณงานมวย
ไปหลายแล้ว
มวยถือคู่ครับ
แต่งหางกันได้เทียบให้เลยวัดหน่อยพัฒนาเป็นตัวเย็น
มาถือเวลาครับ ตอนนี้ครับ
ครับ40 90ครับ กับทีมงานช้างเผือก
ส.พรพิมลอยากล้างตาช้างเผือกครับเมื่อนี้ครับ
จังใดเขาก็เบิ่งกันคือเก่านั่นล่ะ
ขึ้นฐานพร้อมกันเลยจะได้ล้างตากันบ่มื้อนี้
ครับผม ครับพี่เลี้ยงสตสายไฟกับเจ้าสุดท้าย
ไอ้น้อ FC
นาทีระทึกใจใกล้จะเกิดขึ้นนะครับเลขช่าง40 90พี่น้อง FC กันแล้วแต่โดนแล้วนะครับรอ พี่เลี้ยงลงปล่อยครับ
ช้างเผือกครับ40 90ครับ
ครับสราชวงศ์ขยับมาต่อช้างเผือกครับ
ไปเอาเบิ่งคลิปสราชวงศ์ต่อนะครับจากคลิปนี้แล้วเพราะว่าสราชวงศ์เขาต่อช้างเผือกครับ
โอ้วันหน่อยจะรับหลายแต่ว่า 200,000กว่าวันนี้
คู่นี้จะได้ ใส่กันบ่
นับแล้ว คนดูหางคนใจเบิ่งแน่เด้วันหน่อยเป็นปัญหาไปปลอดภัย
ช้างเผือก
กับทีมงาน
จุดก่อนนะครับมื้อนี้
ช้างเผือก
ช้างเผือกจุดก่อนครับฐานด้านขวาครับ
เสือร้ายจากอำนาจเจริญ ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ใกล้ได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดี
3 2 1ไป
โอ้ย
นี่แหละ
ที่รี่เลยครับ
ขุนเขาไร้น้ำใจ จากอำนาจเจริญ ที่รี่เลยครับผม
หมูมันพาไปครับสาวนี่
เบิ่งกันครับ ทุกอย่างยังไม่สรุปนะครับ
เข้าฟ้าครับเข้าฟ้าครับ บ่เห็นครับบ่เห็นควันบ่เห็นยอดนะครับ
ดูกันไปดูกันไป
เพราะว่าควันนี่ยังกบอยู่ตรง ใต้ฐานนะครับ เห็นยอดเห็นข้อนี่บ่เห็นครับเพราะว่า เมฆตำฝาหลัวครับ
สปีดโต ขึ้นไปแล้วก็เข้าหลังเมฆครับ
ครับการเดินทางในช่วงเริ่มต้นดีมากๆนะครับ
ฝาหลัวครับแล้วยกโทรศัพท์ขึ้นบ่ได้ครับฝนย่อยลงใส่ตากล้องนี่แหละครับ
อนาคตข้างหน้าติดตามกันต่อไปครับ
เดี๋ยวรอฟังด้านล่างครับเบิ่งบรรยากาศด้านล่างไปครับ
แจ้งออกแล้วครับ
ด้านบนบ่เห็นครับเบิ่งบรรยากาศด้านล่างไปครับเพราะว่าด้านบนนี่ฟ้านี่
ครับออกมาแล้วนะครับ
หลัวเลย หลัวเลยครับ
อยู่หม่องควันเด้อ
เบียดด้านขวา
110
นะครับ
ออกมาแล้วครับ
นะครับ ทุกอย่างยังสมบูรณ์
อย่างสมบูรณ์ครับ
2 นาทีผ่าน
120คะแนนผ่านไป
ใส่หัวเดิน เบาๆครับ
ครับโยกทางกลุ่มควันปุ่มควันโค้ง ฝั่งทางขวา
ด้านซ้ายก็
ขวางขึ้นเป็นลำ
สพนิมนต์ครับ ครูต่อกรครับกับ
ยังไม่สรุปนะ
ตกแต่งกันไปครับ
ดูไปก่อนดูไปก่อน
ครับผม
ด้านบนนี้
ควันไล่ขวางครับ
ยกโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะครับฝนลงเม็ดครับ
ที่เป็นควันไล่ขวางจุดที่มันที่เข้มๆกว่าหมู่ครับ
ฟังกรรมการ
อยู่ด้านซ้ายของกลุ่มควันยุงๆขึ้นไปนะครับ
บรรยายไปเลยครับ
มันจะมีควันที่จุดที่เข้มๆกว่าหมู่นะครับตำแหน่งหางอยู่จุดนั้นครับ
บางจังหวะก็จะมีวน แล้วก็มาขวาง วนแล้วก็ขวางนะครับแล้วก็กลับทางหมุนไม้นะครับ
วนละ
บอสวย
230คะแนนผ่านไปครับ
ไฟมันเล่าแคบครับพลิกซ้ายพลิกขวา
เรามันแฟบครับ ลงบ่สวยครับพลิกซ้ายพลิกขวาครับ รุ่นเกือบก่อนครับก่อนอื่น
ครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆ
340 คะแนนนี่เบิ่งเกือบกันก่อน
แต่ว่าความเบาก็ถือว่ามีนะครับการ
ความเบามีแล้วครับ
250ครับ
ลอยต่ำลงต่ำลงเหมือนเดิม
250ผ่านไปครับ
จากนั้นลงมาอีก150ได้ไหมถึงจะชนะครับ
เบิ่งกันไปลุ้นกันไปครับ ขยับมาที่ดูกันที่หมวกครับ ดูกันที่หมวกครับ
ครับผม ครับผมควันล่างๆของที่เงินย้อนทางขวาเลยครับ
300 ผ่านไปครับ
ครับเกิดไปเกิดมัน ตูดหน้าตูดหลังหมวกเบอร์เอาท่าน15 คะแนน
315คะแนนผ่านไปครับ
ครับเป็นฝ่าพื้นครับ คอยโยกคอยลดระดับเบาๆ
330
ครับให้ความสำคัญให้ความเห็นสนใจกับหมวกเลยนะครับ
เบิ่งกันหมวกครับเบิ่งที่หมวกครับ
หมวกไผ่หมวกมัน ไปน้ำล้มคือกันครับ
เบิ่งกันที่หมวกครับ
45
45แล้วครับ
เบิดผู้มองนะ
ครับผม
ครับเบิ่งแล้วเบิดผู้มอง
อ๋อเบิ่งเบิดสุหมวกนี่ไปทางจาวครับ เป็นขึ้นว่าครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ
ฟังนี่มันเสียด้านขวาเป็นข้างแล้ว ครับผม ยังทำเวลากลางอากาศนะครับ ลดระดับ ตามลงมา
ตามลงมา
ตื้อ
375
375ครับสร้างเผือกครับ มาดูสพนิมนต์ต่อเลยครับ พอเดี๋ยวว่าเพิ่นชนหางกันนะครับ ขางละ200,000กว่าครับสพนิมนต์ครับสร้างเผือกจุดไปก่อนแล้วครับ375ครับ
ที่งานของสพนิมนต์นี้จะถูกปัจจัยอยู่ 40,000 กว่าบาทนะครับ แล้วเราก็รอ
มาชมสพนิมนต์ต่อเลยครับต่อจากช้างเผือกครับ
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
รอกอกสองครับ รอกอกสองนะครับ
ขยับเลยนะครับ
บังแรกบล็อกไม้ครับ เงินสร้างมี40,000ครับ ของสพรครับ แต่ FC นั่นชนครับ ชนหางก็สั่งเผือกไปแล้ว FC ก็สู่กัน48แล้วครับ
ไม่พอเรื่อง
ด้านขวานี่ก็สราชวงศ์ครับก็แต่งโตไปเลยครับ
40เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ40 70
40 70ครับ ตัวเลขกำกับสร้างสพนิมนต์ครับ
40 70 30 80กับเลือกเอา
ครับฟังกันถ้าคนเรียบร้อยพอ ถ้าไปเวลาพี่น้องน้อยนึงคือเดียวเดียว
เงินชนหางนี่พอแดว่าขางละ200,000นะครับวันหน่อยเพชรบ้านหน้าครับเป็นคน ถือหางทางสพนิมนต์ครับ
กับแจ้งที่บอกน้องมดแตกหลายกันเด้อถอยออกน้ำ
เนี่ยบ่แตกได้หลายว่าสันพอแดว่า ทีมงานสอราชวงศ์ลงฐานแล้วครับบัดนี้
ทุกคนเลยเวลานะครับ
เอา
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆไปที่งานสอพรพิมลจงโชคดี3 2 1ไป
โอ้ยลำดาบเรียบร้อยครับ ลำดาบเรียบร้อยครับส.พรพิมลครับออกเนืดๆอ่อนๆครับ ลำดาบรุนแรงเลยครับไม่ไหวเลยล่ะครับ โอ้ไหลเงาเลยครับ ไหลเงาเลย
ไอ้แก่พยอง ไหลสอพรพิมล
ไหลเงาเลยครับ
โอ้ยเบิด นี่2,000ไหลเบิดอ่อนหลอนเลยลูกเลย
โอ้ยเอาใจซอยอาจารย์สร้างลักกีดในบางนาครับ ออนแอร์ครับลำดาบรุนแรงครับบางนี้แพ้สร้างเผือกไปเลยครับ
วันนี้แพ้200,000นะส้นหางนะ
ชนหาง200,000นะครับพอเดียบา
โก้โล่เลย ใส่ของวันสุดๆแล้วก็ประมาณว่าครับ
โอ้โหเลยครับ เสียดายเสียดายลำตัวครับหางนี่เบาเบาเลยล่ะ
ทางคุณกระลาขอเป็นกำลังใจให้กับทาง ลักกี้ด้วยนะครับ
แพ้นะครับแพ้วัตถุแพ้ครับส.พรพิมลเอาใจซอยอาจารย์สร้างในบางนาครับ